ฮัลโหลโจ๊กสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับอยู่ผมปะน้องจากช่อง PJ TPE กิจกรเยี่ยมช่วงวันนี้นะครับก็จะมาพาทำ quest ชมกลิ่นไอของเอ้ยเสียงกรีดร้องของเห็ดนะผู้ชมก็คือ quest นี้จริงๆมันแนะนำทุกอย่างผู้ชมคือผมตอนแรกเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือของเห็ดทึบแสงผู้ชมแรกๆที่ผมไม่ทำเพราะว่าคือมันแนะนำทุกอย่างผู้ชมจนมาถึงจุดหนึ่งผู้ชมครับก็คือเนี่ยมาถึงเนี่ยมันเป็น quest ต่อเนื่องผู้ชมมาถึงตอนที่ เพื่อหาเออเดินตามเรียงแม่น้ำชมเพื่อหาต้นตอของกลิ่นไอความชั่วร้ายคุณผู้ชมก็คือมาถึงตอนเนี้ยมันไม่มีไกด์บอกคุณผู้ชมมันไม่มีไกด์นำทางเห็นปะเราต้องไปหาเองคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมาทำคลิปบอกกันว่ามันอยู่ไหนคุณผู้ชมเผื่อใครขี้เกียจหาคุณผู้ชมก็นี่เลย มันอยู่ตรงช่วงนี้คุณผู้ชมให้เรา warp ตรงนี้ก่อนนี่ warp มานี่คุณผู้ชมนี่นะครับสำหรับใครที่ดำเนิน quest มาถึงตรงนี้แล้วไม่รู้จะหาไงคุณผู้ชมมาดูคลิปคุณผู้ชมเพื่อคือขี้เกียจหาผมก็เป็นประมาณนั้นคุณผู้ชมครับ พอถ้าเกิดมันมีไกด์นำทางผมก็จะทำไปเรื่อยคุณผู้ชมถ้าเกิดตรงไหนไม่มีไกด์ผมก็น่ะ คือแบบก็ขี้เกียจคุณผู้ชมครับก็นะคุณผู้ชมนี่เห็นป่ะพอเรา warp มาเสร็จเราก็เดินมานี่เลยคุณผู้ชม นี่ คือที่ผมไม่ทำตั้งแต่ต้นเพราะว่าตรงต้นมันมีไกด์คุณผู้ชมเห็นป่ะเนี่ยอ้าวเจอแล้วต้นตอของความชั่วร้ายคุณผู้ชมครับนี่พอเจอแล้วตรงนี้เราต้องมาปราบมอนคุณผู้ชมครับสี่ตัวคุณผู้ชมครับก็ อ้าวสามนี่หว่าคือคุณผู้ชม
My guiding stars.
สร้างโลกก่อนคุณผู้ชมเกือบ
Time for takeoff. Oh,
เกือบคุยกับรากมะม่วงคุณผู้ชมครับ
the Temple of Wisdom. I see everything.
ล่วงไปหนึ่งจังหวะ นี้
Here we go.
ล่วงสาม
Let's play.
อุ้ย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 โอ้โหแทบหมดคุณผู้ชมแทบหมดหลอดเลยอันนี้ก็ใช้ไปแล้วด้วยคุณผู้ชม จะเติมแสงตรงไหนดีเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้แสงในการจัดการคุณผู้ชมพอหลังจัดการมอนเสร็จปุ๊บไอ้ก้อนเนี้ยเราต้องมาชำระล้างคุณผู้ชมนี่ไงชำระล้างเสร็จแล้วว่าเขาจะมีตรงกลมให้เราใช้พรแห่งปัญญาคุณผู้ชมเอ้าไม่ทัน <laughs> มัวแต่ยืนพูด ก็คือ quest เนี้ยพอเราทำมาสักพักคุณผู้ชมครับคือแบบว่าไอ้ quest เนี่ยเสียงกรีดร้องของเห็ดเนี่ยคุณผู้ชม พอทำมาสักพักมาจนถึงเนี่ยคุณผู้ชมครับจุดที่ว่าเนี่ยเขาให้ขวดน้ำแห่งปัญญามาคุณผู้ชมปะพรแห่งปัญญาเนี่ยพอเขาให้มาปุ๊บคือมันจะมี quest เนี่ยมาที่เราต้องเดินตามแม่น้ำมาจัดการแต่ว่าตอนนี้คือแบบ ผม ผมต้องไปหาแสงคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมหิวแสง แสงอยู่ไหน ไม่มีแสงเลยคุณผู้ชมหิวแสง เอาแล้ว ไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าไปยืนพูดตรงนั้นเลย โอเคเดี๋ยวเก็บแสงมันนึงชมครับคือพวกแร่ทุกอย่างที่อยู่ในถ้ำเนี่ยคือสามารถเป็นแสงให้เราได้หมดคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เนี่ยป่ะเติมแสงได้มันอยู่จากการตีแร่หรือว่าเก็บ ค่ามอนหรืออะไรเงี้ยแต่มอนส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบ ที่ว่า ได้เนื้อคุณผู้ชมถึงจะได้แสงคุณผู้ชมก็ประมาณนั้น เพื่อผมก็ให้ดูไปเลยเผื่อใครแบบว่า ทำแสงหายเหมือนผมคุณผู้ชมครับไปยืนพูดอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมครับแต่คงไม่มีใครไปยืนพูดเหมือนผมหรอกนะ แต่เผื่อไว้นะครับ เราก็ทำการไปเก็บแสงมาคุณผู้ชมครับ รีบคุณผู้ชมครับคือแบบว่าพอสตาร์ทได้ปุ๊บเราก็ต้องทำการ ขอให้เซอร์น่าขึ้นก่อน ตุ้ม เรียบร้อยคุณผู้ชมกดใส่นี่ มีเห็ดโผล่ขึ้นมาจากรอยแยกคุณผู้ชมนี่เห็ดโผล่มาแล้วเราก็จะได้กล่องคุณผู้ชมเห็นปะได้กล่องมาเลยคุณผู้ชมนี่คือภารกิจเอาไปทำ quest เอาไปทำคลิปอันนี้ดีไหมเนี่ย นี่ เอารูปนี้ดีไหมไม่เอาดีกว่า ต้องเป็นรูปเห็ดใหญ่คุณผู้ชมถึงจะไม่ งงกัน
Find anything you like?
นี่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเปิดคุณผู้ชมครับ แล้วก็ได้ gem มาสิบ gem ด้วยคุณผู้ชมได้ gem จากหีบสิบ gem แล้วหลังจากนั้นก็คือกลับไปหาเห็ดคุณผู้ชมครับ จะเดินกลับหรือ warp ดี warp ไปดีกว่าคุณผู้ชม ได้ gem สิบ gem แล้วกลับไปหาเห็ดคุณผู้ชมเราไปรับ quest กับเห็ดก็คือเราไปส่ง quest เรา จะได้อีก
Wouldn't gliding be faster?
สี่สิบ gem รวมเป็นห้าสิบ gem คุณผู้ชมก็คือแบบค่อนข้างได้เยอะมากคุณผู้ชม quest เนี่ยคือห้าสิบ gem คุณผู้ชมครับได้อย่างเยอะจริงๆแป๊บนึงขอชาร์จก่อนคุณผู้ชมครับจังหวะนี้เราจะทำการโดด เล็งนะครับจังหวะนี้ทิ้งตัวนี่ ต้องมีชั้นเชิงคุณผู้ชมครับทิ้งมั่วซั่วไม่ได้มีตายคุณผู้ชมครับหลายรอบแล้วด้วย ทิ้งมั่วแล้วตายมาหลายรอบคุณผู้ชมนี่จังหวะนี้ครับทิ้ง ฮึบนี้ เทคนิคการทิ้งตัว อืมมีมอนยืนเฝ้าอยู่คุณผู้ชมยังไม่อยากตีด้วย ทิ้งตัวแล้วบิน นี่ครับจังหวะ เฮ้ยอยากได้ละมุดมากเลยอะ แมปมันน่าบินมากบินสำรวจแล้วก็เก็บไอ้แสงเนี่ย แต่ละมุดไม่ออกคุณผู้ชมคือแบบเซ็งมาก โอเค หลังจากนั้นเราก็มาที่เห็ดอีกครั้งคุณผู้ชมนี่ ส่ง quest เฮ้ยอันนี้โอ้โหเมื่อกี้น่าไปทำปกคลิปมาก เดี๋ยวไปอัดตอนที่เห็นเห็ดเต็มๆคุณผู้ชมไปทำปกคลิป โอเคคุณผู้ชมเห็ดยักษ์แสนเรื่องมาก <laughs> เรียบร้อย quest เสร็จแล้วคุณผู้ชมเราก็ได้ gem เพิ่มคุณผู้ชมตอนนี้โอ้ได้อีกเพิ่มมาคุณผู้ชมผมกำลังเก็บคุณผู้ชมตอนนี้คือขมักเขม้นคุณผู้ชมพยายามทำ quest พยายามทำอะไรคุณผู้ชมเพื่อเก็บคุณผู้ชม ตามสไตล์สายฟรีคุณผู้ชมเราต้องได้ละมุดให้ได้ขาดอีกสี่ลูกคุณผู้ชมแล้วก็อีกอย่างที่ผมตอนนี้ผมเลือกทำ quest ของ เมืองใต้ดินที่นี่คุณผู้ชมก็เพราะว่ามัน มีอีกอย่างหนึ่งให้เก็บคุณผู้ชมก็คือเนี่ย ไอเมืองใต้ดินไม่รู้ว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่แล้วคุณผู้ชมแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้คุณผู้ชมยังไม่เล่นคุณผู้ชมก็ ยังไม่เล่นเมืองใต้ดินแบบว่ายังเปิด map ไม่ครบคุณผู้ชมครับก็พยายามมาเปิด map กันนะเพราะว่ามันมีนี่ นี่มาคุยกับคนนี้คนที่มีสัญลักษณ์รูปคบไฟคุณผู้ชม นี่ ตัวเร่งปฏิกิริยาคุณผู้ชมนี่เห็นป่ะมันมีการให้ตัวเร่งปฏิกิริยาคุณผู้ชมนี่ ปึ๊บ เขาก็จะเปิดอ้าวนี่คุณผู้ชมได้นี่มาสองอันคุณผู้ชมครับก็คือสำคัญเลยคืออันที่แปดคุณผู้ชมนี่ที่ผมพยายามทำเพราะว่าเก็บหินเนี่ยแปดอันอันที่แปดมันได้มีสองอันคุณผู้ชมคือผมอยากได้ <laughs> ผมก็เลยพยายามทำอย่างนี้ผมต้องเก็บอีกแปดแล้วก็อีกแปดก็มาสิบหก ผมเก็บอีกสิบหกอันผมจะได้คุณผู้ชมครับก็คือต้องไปหาเก็บตามแมปต่อนะครับ เนี่ยแหละคือเหตุผลที่ผมมาทำ quest ในเหมืองคุณผู้ชมมาหา quest ในเหมืองทำคุณผู้ชมก็ไล่เก็บ quest ที่ว่า อยู่ในเหมืองคุณผู้ชมจนจะไม่เหลือ quest อะไรแล้วคุณผู้ชมครับ ใกล้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปทำ quest หลักละคุณผู้ชม ก็อันว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย